ฟ้าลิขิตเสริมดวงเปิดทางทรัพย์ 6 ราศีเตรียมตัวรับโชคใหญ่ ดวงเปิดเส้นทางเงินทองพุ่งแรง สิ่งศักดิ์สิทธิ์โอบอุ้ม จะเป็นคุณหรือไม่มาติดตามกันเลยค่ะ ราศีกันแนวโน้มทางด้านการเงินกำลังดีขึ้น สถานะการเงินที่เคยติดขัดกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ดาวประจำโคจรเข้าเรือนลาภะหมายความว่าคุณจะมีโชค ลองพิจารณาตัวเลขรอบตัวคุณเอง อายุ วันเดือน ปีเกิด พ.ศ.เกิด เลขบัตรประชาชนจะทำให้มีโชคใหญ่ ราศีมังกร ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกเหมือนว่าวิ่งอยู่ในที่มืด แต่ในทางกลับกันแสงสว่างกำลังเฉิดฉายส่องสว่างมาหาคุณแล้ว พร้อมความสำเร็จทางด้านการเงิน การงาน รวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริม นอกจากนี้ ดาวแห่งโชคลาภก็โคจรเข้าเรือนมรณะ ซึ่งในทางโหราศาสตร์หมายถึงมรดก หรือได้โชคจากความเป็นความตาย ให้ลองพิจารณาดูที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตาย ถ้าช่วงนี้คุณได้ไปเยี่ยมคนไข้ผู้ป่วย ลองพิจารณาตัวเลขห้องผู้ป่วย หัวเตียง ตัวเลข ถ้าใครไปงานศพ ให้พิจารณาอายุผู้ตาย เลขฝาโลง หรือใครช่วงนี้ไปซื้อยาที่คลินิก ก็ดูบิลใบเสร็จค่ายาของคุณ ตรงนั้นจะทำให้คุณมีโชค ราศีธนู จังหวะดวงดาวส่งผลดี ดวงเปิดดวงปัง ดาวเจ้าเรือนราภะโคจรในเรือนสุภะ หมายถึงความสำเร็จจะมีโชคเกิดขึ้น สุภะหมายถึงสถานที่สูงสูง คุณจะมีโชคจากสถานที่สูงสูงหรือไกลๆ ถ้าใครช่วงนี้เดินทางไกล ลองพิจารณาดูตัวเลขที่นั่งของคุณ เลขที่ตั๋ว ตรงนั้นจะทำให้คุณเกิดโชค ราศีเมษที่ผ่านมาเหนื่อยหนัก ภาระเยอะ จะต้องอดทนเงียบๆอยู่คนเดียว พอเข้าสู่ต้นเดือนกรกฎาคม จังหวะดวงดาวกำลังจะเปลี่ยนแปลง ส่งผลทำให้คุณมีโชค โดยเฉพาะดาวการเงินโคจรเข้าเรือนปุตตะ หมายถึงโชคแห่งการเสี่ยง หรือคนที่อายุน้อยกว่า บุตรบริวารจะให้ข่าวดีกับคุณ ราศีกรกฎ ดวงของคุณปังมากๆ ถึงแม้จะมีรายจ่ายเยอะ แต่ว่าคุณก็มีรายรับเข้ามาคล่องตัวเช่นกัน ดวงดาวแห่งโชคลาภหนุนดวงชะตา คุณจะมีโชคเกิดจากการทำงาน ความก้าวหน้าและความสำเร็จ ราศีมิถุน ที่ผ่านมาเจออุปสรรคมาเยอะ แม้ว่าจะเจอเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ข่าวดีคุณจะมีเซอร์ไพรส์เรื่องโชคเข้ามา ดวงดาวแห่งโชคลาภ ดาวเจ้าเรือนลาภะสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะ หมายความว่าจะมีโชคจากการเดินทาง โชคจากเพื่อนและคนรอบข้าง ดวงชะตาแม้จะเปลี่ยนได้ตามฟ้า แต่บุญกุศลสร้างได้ด้วยมือเรา 6 ราศีที่ได้โชค อย่าลืมเสริมบุญคิดดีทำดี เพื่อเปิดทางโชคใหญ่อย่างต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเลขเสริมดวง เพื่อไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวของดวงชะตา พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้โชคใหญ่ไหลมาไม่ขาดสาย สวัสดีค่ะ